อันนี้พูดถึงเพลงหน่อยนะสุดปล่อยเพลงไปกระแสตอบรับ
ครับผม
อ่า
ดีมากเป็นไงบ้างสำหรับความภูมิใจเรา
อ่าเพลงเป็นของอ่าวง Hype ครับผมจริงๆผมชอบชื่นชอบอ่าวงนี้มาสักพักแล้วเพราะว่าอ่าผมชอบเพลง
ครับ
Vibe นี้แล้วก็เพื่อนผมเป็นคนแนะนำ
อืม ครับ
อ่าเขา <laughs> เจฟซาเตอร์เป็นคนแนะนำวงนี้เองนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมชอบอ่าชอบวงนี้แล้วก็อยากอยากร้องเพลงของเขามานานแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานของเมลินดาแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะคราวนี้แหละโอกาสผมก็เลยเลือกเพลง Dancing with my phone เพราะว่ารู้สึกคิดถึงแฟนๆจริงๆครับผมเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบว่าไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะ relate เหมือนกันว่าเอ่อการที่คิดถึงใครบางคนมันก็คงแบบเป็นเหมือนเนื้อเพลงแหละ
ครับ
อย่างวันนี้แฟนๆก็ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม
อ่า
อ๋อยิ่งกว่าเดิมเลยครับผมเอ่ออย่างที่ผมบอกตอนเมื่อกี้นี่ก็คือว่าตอนผมมา walking ตอนเช้าอ่าผมรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้ตรงนี้คือ plan ในหัวหมดแล้วแต่ว่าพอพอมาแบบมาจริงๆแล้วไม่มีที่เดินเลย <laughs> ผมก็เลยอ่า ตกใจนิดนึงอ่าไม่ใช่ตกคือเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าอ๋อแบบมีคนมา support เยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ยังตื่นเต้นไหมเพราะว่าเวลาแบบแต่ละครั้งแฟนๆจะมา support เราเยอะมาก
ตื่นเต้นตลอดเลยครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ต้องร้องเพลงก็ตื่นเต้นแบบว่าคูณสองเข้าไปเลย
ทุกครั้งที่แบบแฟนๆมาหาเราเลยเยอะอย่างเงี้ยมันอุ่นใจยังไงบ้างไบเบิ้ลเวลาเราทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
มันคือมันเป็น support อ่ามันเป็น energy อีกแบบหนึ่งอะคือเราไปอ่านคำอ่าเราไปอ่านในอ่าออนไลน์ว่าเขา support เรายังไงบ้างเขาบอกว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เท่ากับว่ามันไม่เท่ากับการที่มาเจอเขาต่อตัวเออตัวอ่าโทษเดียว อ่าขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ได้ได้ได้
<laughs> It's not the same as meeting them in person ใช่ผมประมาณนั้นนะผมก็รู้สึกว่ามันดีกว่าตอนเราได้เจอกันอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์เพลงออกมาอีกไหมสำหรับเรา
โปรเจกต์เพลงอ่าล่าสุดผมได้ไปได้ไปถ่าย เอ็ม วี ครับผมได้ไปถ่าย
อ่า
เอ็ม วีก็เดี๋ยวกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ครับผมก็รอติดตามครับผม
อันนี้
เป็นพระเอก เอ็ม วีครั้งแรก
เป็นพระเอก เอ็มวีด้วย
ครั้งครั้งแรกเลย
เลย
<laughs> ใช่ครับผม
ยังไงบ้างครับไบเบิ้ล
เป็นไงบ้างสำหรับเออการผันตัวเป็นอีกบทบาทหนึ่ง
จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกับการออกกองซีรีส์เท่าไหร่ครับผมคือ มันก็เหมือนเราได้แบบว่าสวมบทบาทอีกอันนึง แล้วผมรู้สึกว่าคิดถึงคิดถึงการออกกองครับผมก็ อ่าเร็วๆนี้ก็
ได้ spoil ได้ไหมอ่ะยังไง
<laughs>
spoil ได้ไหม
เนื้อหาแนวเพลงมันจะเป็นประมาณไหน
อ๋อโอเคครับอ่าเพลงมันชื่ออ่าชื่อว่าเกลียดความบังเอิญนะผมก็
ครับ
อาจจะเดาได้ด้วยด้วย title นะว่ามันอาจจะ อาจจะขมนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ครับผม
เป็นยังไงเราปรับอารมณ์เยอะไหมในการเล่นเพราะว่าแบบมันดูดราม่าเนาะ
จริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเขาปูเนื้อเรื่องมาแบบว่ามันมัน relate ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ relate ได้อะไรเงี้ยคือมันมันเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่า อ่าหลายคนอาจจะมีเรื่องคล้ายๆกับตัวละคร
อ่า
maybe อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
ก็มัน relate กับไบเบิลด้วย
นี่เลยกับของ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เหรอ
อ๋อไม่หรอ
ไม่ ผมแค่บอกว่าอ๋อเข้าใจว่าแบบว่าอ่าเข้าใจ
อ่า
feel ตัวละครเฉยครับ
เออปล่อยไป
ไป
feedback ก็ค่อนข้างดีเลยหลังจากที่เพิ่งปล่อยไปงานเออ
แฟนรอ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นแล้วก็เขาแบบรอ
แฟนก็
support ครับ
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเนาะสำหรับ fan meet
เออ
plan ไปถึงไหนแล้วตอนนี้สำหรับ fan meet ที่มาเก๊าปะ
อ๋อเพิ่งอ่าไปมาแล้วผม
มากับไป ไปมาแล้ว
ใช่หมายถึงว่าไปมาแล้วเป็นไงบ้างที่นู่นแบบถึงว่ากระแส
อ๋อคือ
บอกว่าแฟนๆล้นมาก
ใช่คือที่นู่นเขาแบบว่า เขา support เบอร์แบบเบอร์สิบเอ็ดเลยครับผม
โอ้
คือเขาเขา
เกินเบอร์
เขาบอกว่า มันเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan meet ประมาณสามชั่วโมงใช่ไหมครับคือเขา energy ล้นตลอดเลยครับผมแล้วก็ทำให้ผมแบบว่ามีมีแรงที่จะบอกว่า ไปต่อครับผมแล้วแล้วก็ยังมีตอนตอนแบบว่าตอนเสร็จแล้วก็ยังมีแบบว่าถ่ายรูปอีก
อืม
เขาแบบว่าทำให้ผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยผมผมยืนผมจำได้ว่าผมยืนประมาณสามสี่ชั่วโมงคือแบบไม่รู้สึกเมื่อยเลยคือบอกว่าได้เจอเขาได้เห็นชุดที่เขาใส่อะไรเงี้ยมันรู้สึกสนุกกับรู้สึกว่า เจอหน้าแบบว่าเจออะไร unique อยู่นี่แบบโทษทีนะเจออะไรที่ unique แบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันนานๆอ่ามันแบบ rare ในชีวิตอะใช่
plan ต่อต่อไปประเทศอื่นมี
เนาะ ประเทศอื่นมีไหมครับ
มีคิดไว้ยัง
ตอนนี้ยังไม่มีครับผมแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วผมอยากไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศอะผม
และอย่างช่วงใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมาให้แฟนๆได้ได้
มีโปรเจกต์อะไรไหมคะ
มีอ่าเขาดาวปาร์ตี้ครับผมของ Be On Cloud ผมก็จะเป็นอ่าคล้ายๆบอกว่าเราจะปิดท้ายปีด้วยกันนะผมก็จะเป็นปาร์ตี้กับแฟนๆคลับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันนะผม
ยิ่งใหญ่ไหมเออเป็นการรวมตัวของ
เป็นการรวมตัวกัน
ทางใต้
เพื่อนๆพี่ๆใช่ไหม
แน่นอนครับผมแน่นอนครับผม
เออ
อ่าได้ยินว่าจะมีอ่าพี่กระแตอาสยามแล้วก็พี่ไทม์ไทยไปด้วยอะไรเงี้ยก็มันแน่นอนครับผม
ใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยเหรอคราวนี้ดูแบบมีอะไร
ใหญ่กว่า
เคยเคยมีจัดแค่ปีที่แล้วผมก็แน่นอนว่าจะใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอนครับผม
บ้าง เออเออ เออใหญ่กว่าปีที่แล้วเออไบเบิ้ลล่ะเตรียมทำอะไรบ้างในนั้น
ครับผม ผมเตรียมเต้นนะผม
เตรียมเต้นเลย
<laughs> ใช่
<laughs> ใน part ของเราคือตอนนั้นจะปล่อย
บ้านของเรา
step อย่างเดียวเลย
ผมผมไม่ต้องรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานอ่ะคือเรามาสนุกกับแฟนๆก็เลยรู้สึกว่าผมแค่เตรียมเตรียม energy ไว้แล้วกันนะ <laughs> ใช่
อันนี้เป็นช่วงอยู่ใกล้กับวันเกิดเราใช่ไหมไบเบิ้ลที่
เออ
ใช่ครับผม
แบบเออจะมีด้วยอันนี้มันจะรวบยอดไปเลยไหมหรือยังไงครับ
อ๋อคือแฟนๆเขาจะจัดอ่า
หรือว่าต้องจัด เป็น
งานวันเกิดให้ครับผมใช่
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวรอ plan
แอบคาดหวังเซอร์ไพรส์อะไร
เออ
เซอร์ไพรส์
จากแฟน
ปีนี้ปีนี้
อะไรไหม
ๆอย่างหลายๆคนเขาจะเป็น
ปีนี้
support แบบว่าเปย์เงินเปย์ซุ้มเงินเป็นช่อเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราแอบ
จริงๆแค่อยากเจอทุกๆคนนะผมใช่ผมก็ก็ไม่ได้มีอะไรอ่าเป็นพิเศษที่หวังไว้ครับผมก็แค่อยากเจอทุกคนในงานอ่างานวันเกิดนะครับผม
หรือเราเองจะมีเซอร์ไพรส์กลับให้แฟนๆ
ให้แฟนคลับ
สำหรับปีนี้เออ
ไหมคะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าวันเกิดผมใกล้วันเกิดของผมเป็นวันคริสต์มาสผมอยากจะเตรียมอะไรเตรียมของขวัญคริสต์มาสให้แฟนๆทุกคนนะผม
อ่ะแล้วเตรียมของขวัญให้ตัวเองด้วยไหม
ดีไหมจ๊ะ
อ่า
มีซื้ออะไรให้ตัวเองไหมปีนี้อะไรอย่างนี้
เออ อยากได้อะไรไหมปีนี้
<laughs> ผมคิดว่าจริงๆอ่ะ ตลอดการเวลาแบบว่าตลอดเวลาเลยผมก็ให้ของขวัญให้ตัวเองก็คือก็คือเวลาผมก็ให้เวลาให้ตัวเองแบบว่ามีเวลาพักผ่อนมีเวลา enjoy สิ่งที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นก็ของขวัญพอแล้ว
อ่ะขออนุญาตถามหน่อยค่ะอย่างอย่างเพื่อนเราหลายๆคน อาจจะเจอแบบ anti-fan หรือว่าแฟนคลับซาแซงในตัวเราเอง
เออ โดนจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยโดนคุกคะคุกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยเราเคยแบบโดนบ้างไหมเพราะว่าบางทีออกงานอะไรเงี้ยคนจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆออกงานไม่ไม่ค่อยเจอครับผมแต่ว่าออนไลน์ก็ ก็มีครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกอะมันต้องให้น้ำหนักเท่ากันครับถ้าเกิดเขาจะอวยเราร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องให้คนที่บอกว่ามามาว่าเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็คือผมให้น้ำหนักคนที่ชมกับคนที่เขาว่าเราเท่ากันหมดเลยครับก็ให้มันเป็นกลางทั้งหมดใช่ครับผมแล้วก็ คือแฟนคลับเนี่ยเขาจะให้ energy เราแล้วก็อาจจะพูดว่า anti fan เขาอาจจะดึง energy เราก็ได้อะไรเงี้ยก็ให้เขาแบบไม่มีไม่มี บอกว่าไม่มีอำนาจที่จะทำแบบนั้นกับเราครับ
หมายถึงหลายๆคนเขาอาจจะเจอแบบว่าตามไปคุก
อะไรพวก เออ
อ๋อไม่ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง
คุกคามพื้นที่ส่วนตัวเรา
เออแบบบางทีเวลาเราแบบเออ
ครับใช่
private พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อย่างบางคนไปดักรอที่คอนโดไปดักรอที่หน้า
ที่ห้องอะไร
อ๋อของผมยังไม่เจอขนาดนั้นนะ
บ้าน
เออเพราะก่อนหน้าเนี่ยแบบเหมือนพี่เราก็โดนอย่างพี่ไมค์โดนพี่
ผม
เออ
อืมอืม
เลโดนเงี้ยเขาได้แบบมีมาเตือนเตือนน้องๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อยู่แล้วผมก็ เขาก็บอกตลอดว่าถ้าถ้าเจอแฟนคลับ
อย่างเขา
อ่าตอนเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็บอกตามตรงได้ว่าอันนี้คือเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยครับก็คุยคุยกับเขาอะไรเงี้ยครับ
เอออย่างอย่าง
แต่เรายังไม่เคยเจอแบบว่า
ไม่เคยเจอ
ยังครับผมใช่
ตามอะไร
แล้วต้องระมัดระวังตัวหรือมีมาตรการอะไรทางค่ายบอกเอออะไรอย่างเงี้ยออกมา
เรากลัวไหม
จริงๆผมไม่กลัวไม่ไม่ได้กลัวแฟนคลับเลยครับผมผมรู้สึกว่าเขาก็คือคนเหมือนกันคือเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นที่อยากจะเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาว่าแบบเวลาส่วนตัว
บ้างไหม อืม
ขอโทษด้วยนะครับผมอะไรเงี้ยเขาจะเข้าใจครับผมใช่
อ่า ก็คือเราจะมีดีเออเขาก็มีระยะห่างกันในใน
ดี
อืม
ในบางเวลาถูกไหม
ผมคิดว่า boundary เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็แฟนๆส่วนใหญ่เอาเป็นว่าแบบว่า เกือบเกือบหมดแล้วเขาเข้าใจเรื่องนี้ครับใช่
อย่างทางค่ายก็มีมาตรการหรือกฎอะไรออกมาของตัวเองไหมครับ
ใช่ครับผมก็ก็ตาม
หมดหมด
ตามที่ออกออกมา
ครับผม ตามที่เคยประกาศไว้ครับ
ยังเรายังสามารถเดินห้างได้ตามปกติไม่ต้องมีการ
ปกติ
อ๋อได้เลยครับผมได้เลยไม่มีปัญหาครับ
แบบว่า
ปลอมตัวอะไรอย่างนี้ไหมลูกปลอมตัวไหม
มีพรางตัวไหมมีพรางตัวไหมเวลาไปเดิน
พรางตัว
พรางตัวใส่แว่นใส่แมส
เที่ยวอะไรอย่างงี้
ต้องบอกไม่ได้เลยถ้าเกิดพังตัวหรือไม่
ใส่ เหรอ เออ
โอเคจ้
โอเ
<laughs> โอเคครับผม
าโอเคอ่ะ insert ค่ะ
คขอบคุณไบเบิ้ลครับมีส่วนนะครับขอบคุณ